ระยองนี่หนักในรอบ 50 ปีเลยนะคะ เพราะว่าฝนตกแล้วกลายเป็นว่าน้ำมันไม่สามารถระบายลงได้ทัน ลองไปดูภาพในนาทีที่น้ำไหลเชี่ยว เข้าบ้านของคุณณัฐพลขุนหมื่นรายประดิษฐ์อยู่ที่ตำบลกระเฉดบ้านหนองหง เจ้าตัวเลยเป็นผู้สื่อข่าวจำเป็นค่ะรายงานสถานการณ์น้ำท่วมหน้าบ้านตัวเอง
น้ำท่วมเป็น สวัสดีครับกับผมนายพิทพลขุนหมื่นลายประดิษฐ์รายงานสดจากพื้นที่หมู่หนึ่งบ้านหนองหงส์ตำบลกระเฉดครับนี่ครับสถานการณ์ปัจจุบันครับ น้ำท่วมเป็นประวัติการในรอบ 40-50 ปีครับ สวัสดีครับ รายงานสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ อันนี้คือบริเวณ หน้าวัดคงหงส์นะครับ น้ำแรงมากครับแรงจนเอาไม่อยู่ครับ ชาวบ้านก็
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เพิงให้เพิงอะเจ๊ ใช่เหรอ เหล้าเลยอะเนี่ยเป็นเหล้าเลย
เราไก่เราเป็ดไข่เนี่ย
เราไก่ไข่ตะยาง
เอ้ยมาจากไหนวะเนี่ย
น้ำท่วมครึ่งบ้านนะคะคุณผู้ชม ความสูงจากพื้นถึงเพดานคือประมาณครึ่งหนึ่งอะค่ะ
อืมโอ้โฮ
แล้วพี่เจ้าของบ้านไปยืนคือท่วมไปครึ่งตัวแล้วเหมือนพอบ้านมันต่ำกว่าถนนน่ะมันมีบางช่วงที่น้ำไหลทะลักเข้ามาในบ้านแล้วเหมือนมันเป็นจุดน้ำวนตรงหน้าเจ้าของบ้านพอดีเลย นอกจากที่บ้านแล้วที่ถนนก็หนักไม่แพ้กันนะคะเมื่อวานนี้มีภาพรถตู้รับส่งนักเรียนขับลุยน้ำท่วมแล้วสุดท้ายเหมือนไปตกร่องจมไปครึ่งคันนะคะ แล้วมีภาพตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามที่จะทุบกระจกเข้าไปช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่ติดอยู่ภายในนั้นด้วย
อ๋อ
12 คน
อ๋อคือเอาจริงๆคือเข้าใจได้ว่า พอน้ำมันท่วมถนนปั๊บมันไม่รู้แล้วตรงไหนเป็นร่องตรงไหนเป็นหลุมใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบเข้าไปช่วยเหลือนะคะคือรถเหมือนลอยพ้นขึ้นมาเลยลองดูภาพที่ใกล้ขึ้นแล้วจะได้ยินเสียงกู้ภัยเข้าไปช่วย
ทุบ อ๋อ อืม
สองคน มีไหมลูกมีอีกไหม
เอามาอีกแล้วโอ้
โชคดีที่กระจกตรงบริเวณฝั่งด้านข้างคนขับยังเปิดได้อยู่เด็กก็ปีนจากข้างหลังรถค่ะข้ามเบาะมาที่ข้างหน้าสุดแล้วก็ค่อยๆเอาตัวลอดช่องหน้าต่างออกมาทีละคนทีละคน12
อืม
คนปลอดภัยนะคะ
อืม
หนึ่งในผู้ปกครองบอกว่ายังดีที่เป็นเด็กที่โตเขารู้วิธีการเอาตัวรอดคือพอรู้แล้วว่ารถมันเริ่มไปต่อไม่ได้เสียหลักน้ำซัดหมุนเคว้งหลุดออกมาจากถนนเด็กๆเนี่ยเขาพยายามที่จะเปิดกระจกพอมันมีบานหนึ่งที่มันเปิดได้ เขาก็เลยเอาตัวเองปีนพากันออกมานอกรถลูกสาวของคุณแม่ก็เลยปลอดภัยเดี๋ยวฟังจากคุณแม่สุวรรณานิดนึงค่ะ
ก็ไม่เห็นเป็นไงก็เปียกกลับมาก็นิดหน่อยขวัญเสียนิดหน่อย
เขาขวัญเสียไหมเขาเล่าว่าไงบ้างเขาเล่าให้เราฟังไหม
เขาก็บอกว่ารถมันตกลงไปแล้วก็ออกทางหน้าต่างกันออกมาเพราะว่า มันเปิดประตูไม่ได้ไงมันจมไง
ลูกพี่อายุกี่ขวบคะกี่ปี
16 17
16คือเด็กในนั้นน่ะเป็นเด็กที่ค่อนข้างโตกันหมด
ใช่เด็กของห้าโตเด็กมัธยมแล้วเด็กมัธยมปลายแล้ว
ได้ไปช่วยด้วย
ใช่แฟนลุยน้ำไปอ่ะขับรถเก๋งอ่ะน้ำครึ่งขึ้นมาครึ่งคันอ่ะ
คือตอนนั้นน่ะอะไรคะ
ใช่ค่ะก็เอาน้องเอาลูกขึ้นรถด้วยความตกใจห่วงด้วย
จากรถตู้รับส่งนักเรียนพาไปดูรถกระบะหน่อยหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเลยที่ตลาดสังขฤกษ์คุณผู้ชมครับลองดูภาพที่บริเวณหน้าตลาดเนี่ยจะเห็นเลยนะรถกระบะซึ่งพยายามจะขับฝ่ากระแสน้ำ เดี๋ยวจะเห็นนะฮะนี่ดูกระแสน้ำมันแรงขนาดไหนแล้วน้ำนี่ขุ่นคลักสีแดงเลยแม่ค้าเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวนะถ่ายคลิปเอาไว้ได้ กระบะฟอร์ดพยายามจะลุยน้ำคือเขาบอกโอ้โหตอนแรกยังคิดว่าจะไปได้แต่พอเจอกระแสขนาดนี้ต้องหยุดชะงักกลางทางนะฮะ
อ่ะฟอร์ดแรกนี้ฟอร์ดอ่ะให้ฟอร์ดลุย ให้พี่ฟอร์ดเขาลุยดูก่อน ให้พี่ฟอร์ดลุยแล้วกัน อ่ะพี่ฟอร์ดไปได้ไหม ไปไหมอ่ะ
อืม
สุดท้าย
ถอยกลับก่อนพี่
ไปไม่ได้ฮะคุณผู้ชมครับสภาพกระแสน้ำขนาดนี้แล้วก็ต้องช่วยทางด้านของคนขับกระบะเนี่ยออกมาด้วยเนี่ยนะฮะคือเขาบอกว่าโอ้โหเจอสภาพแบบนี้ทุกคนเนี่ยให้กำลังใจเลยแล้วลองคิดดูว่าสภาพเนี่ยถ้าพอน้ำมันพัดผ่านไปหมด
ค่ะ
สิ่งที่เหลืออยู่หลังจากนี้โอ้โหความเสียหายมันจะทิ้งไว้ขนาดไหน
นอกจากกระบะนะคะคุณผู้ชมรถบัสก็ฝ่ากระแสน้ำตอนแรกจะไปส่งประชาชนให้ถึงที่หมายแต่ปรากฏว่าก็ฝ่าแนวน้ำไม่ไหวเช่นกันค่ะสุดท้ายรถบัสก็จอดลอยอยู่ตรงกลางถนนผู้โดยสารต้องเปิดประตูหลังรถลงมานะคะแล้วคลิปต่อมาก็คือผู้โดยสารปีนขึ้นไปนั่งบนหลังคารถเพื่อรอขอความช่วยเหลือเพราะว่ารถมันก็ไปต่อไม่ได้
นี่คือตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามจะ เลาะคือจับเชือกแล้วเข้าไปช่วยเนี่ยนะฮะ
ท้ายกู้ภัยไปไม่ได้เขาต้องใช้วิธีการเอารถแบ็คโฮค่ะเป็นรถขนาดใหญ่อะนะขับเข้าไปแล้วก็เข้าไปรับผู้โดยสารคือเอาผู้โดยสารขึ้นรถคันที่ใหญ่กว่า เพื่อความปลอดภัยค่ะเพราะว่าถ้าปล่อยเขานั่งค้างอยู่ตรงหลังคาอยู่แบบนั้นเกิดน้ำมันซัดแล้วรถตู้มันพลิกคว่ำพลิกตะแคงอ่ะเดี๋ยวกลายเป็นว่าจะยิ่งบาดเจ็บค่ะ
อ๋อนี่ไง นี่ฮะคุณผู้ชมครับแล้วตอนช่วงกลางวันผ่านไปตกดึกปั๊บมันมีภาพนี้คุณจรัญจันมณีเป็นแอดมินเพจซูมระยองเลยนะเขาไลฟ์วินาทีที่รถเก๋งโตโยต้าถูกกระแสน้ำพัดตกถนน
ครับน้ องผู้หญิงใช่ไหม บก
แล้วคนขับเนี่ยติดอยู่ข้างใน
ได้
นี่ฮะเป็นวินาทีที่น้ำป่าหลากมาพอดีในพื้นที่ตำบลกระเฉดอำเภอเมืองจังหวัดระยองเนี่ยนะฮะ
เอามาเดี๋ยวขอแรงหน่อยขอช่วยกันนะครับ เนี่ยฮะ 001 ลุยน้ำเองเลยนะครับวันนี้
นี่คือภาพวินาทีที่ทางด้านแอดมินเพจพยายามจะเข้าไปช่วยเหลือซึ่งคุณเย็นชัยเจ้าของรถเนี่ย
นี่นะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าขับรถมาตามเส้นทางวัดยายจันทร์เส้นทางถนนสุขุมวิทนี่แหละแล้วถูกกระแสน้ำตัดขาด
โอ้
คือเช็คดูแล้วถามทางตำรวจแล้วบอกอ้อมมาทางนี้ได้ก็ขับมาคันเดียวเลยพอจะกลับบ้านที่อำเภอแกลงเจอสภาพแบบนี้ก็ต้องประสานเนี่ยนะเพราะทางด้านของน้ำป่ามันหลากมาเชี่ยวมากพยายามจะประคองรถเก๋งให้มันไม่ไหลไปกับกระแสน้ำแต่สุดท้ายฮะคุณผู้ชมครับน้ำมันแรงมากๆแล้วกระแสน้ำพัดตกลงข้างทางก็เลยต้อง ตะโกนขอความช่วยเหลือแล้วจังหวะนั้นเป็นโชคดีของตัวเองแอดมินเพจ คือซูมระยองเนี่ยเข้ามาช่วยพอดี
อ้าวนี่ครับบก01
ที่ขับมาเหมือน น้ำมันซัดซัดซัดแล้วที่เหมือน น้ำมันเข้ามาในรถมันเริ่มท่วมมันรถมันก็เลยลอยลงไปข้างล่างนะ
ครับ
ครับผม
แล้วเป็นยังไงบ้างครับทางเพจสุระยองได้มาช่วย
ดีใจมากครับผมนึกว่าจะไม่รอดแล้วครับ
ก็ถือว่าตัวคนเดียวเลยที่มาใช่ไหม
มันมืดด้วยครับตัวคนเดียวครับมาคนเดียวเลยครับ
แล้วใครก็เป็นคนไปมาเห็นนะครับ
ตอนแรกไม่มีใครเห็นครับเขาอยู่ตรงนี้กันแล้วผมอยู่ตรงนู้นผมตะโกนเรียกพี่ช่วยด้วยครับช่วยด้วยตอนแรกเขาก็ไม่ได้ยิน
ครับ อ๋อครับ
ใช่ครับทีนี้เขาหันมาพอดีเขาเลยวิ่งมาช่วยครับ
อืม
ตอนแรกเขาจะขึ้นรถ ไปแล้วเพราะเขาไม่เห็นผม ใช่ครับไม่งั้นผมก็คง
อืมครับ
อยู่คนเดียวครับ
แล้วคุณผู้ชมดูนะช่วยรถเก๋งเสร็จปั๊บ3
อ้าวนี่ครับ
ทุ่มกว่าแอดมินเพจซูมระยองขับไปที่ปั๊มน้ำมันไปเจอเด็กนักเรียน5คนยืนรอผู้ปกครองมารับพอลงไปคุยด้วยปั๊บปรากฏว่ากระแสน้ำหลากมาเด็กนักเรียนทั้ง5คนเนี่ยนะฮะคือกลับบ้านไม่ได้แอดมินเพจคือคุณจรัญเนี่ยก็ต้องขับรถไปส่งระหว่างทางต้องฝ่าดงน้ำไหลหลาก
มาช่วยผมหน่อยเพราะว่ายังไงผมกลับไม่ได้แน่
แล้วตัวเองก็ติดอยู่ในรถท่ามกลางกระแสน้ำเหมือนกันกลายเป็นตัวเองก็เป็นผู้ประสบภัย
น้ำอยู่แต่ว่าผมติดในซอยคลองน้อยเนี่ย
ไปต่อไม่ได้ฮะคุณผู้ชมครับนี่
ผมเข้ามาลึกมากแล้วก็ในขณะนี้ มีเด็กอยู่4ทั้งหมดรวมผมว่า7คนนะครับผมไปต่อไม่ได้แล้วก็ถอยไม่ได้ไม่เห็นลายนะครับ น้ำแรงมากผมเดินไม่ได้ผมต้องพิงรถไว้นะครับ007ท่านต้องตามเข้ามาช่วยผมด่วนเพราะว่าในขณะนี้น้ำขึ้นหนักมากนะครับผมอยู่กับรถคันนี้นะครับมีอยู่น้องๆมีเด็กนักเรียนอยู่ 4คนแล้วก็มี
นี่ฮะ จะเอาเด็กไปส่งบ้าน แล้วติดกลางกระแสน้ำเหมือนกันแต่เอาจริงๆคือแกสติดี
หน้ารถอีกนะครับเพราะว่า เข้ามาตั้งแต่บ่ายโมงแล้วก็กลับ
ค่ะ
มากนะกวางเพราะว่าถ้า
บ้านไม่ได้นะครับ เข้ามาตามเนี่ยแล้วก็
ฝืนต่อไปไม่เห็นแนวถนนเนี่ยเดี๋ยวจะเหมือนกับ
อืมๆ
แต่ที่ไหนได้น้ำเพิ่ม
รถตู้รับส่งนักเรียน
ค่ะ
นะครับ
ดูไม่ออกเลยว่าตรงไหน
ขนาด
แล้วก็ผมเดินไม่ได้น้ำเชี่ยวมาก
คือขอบทางแล้วรถจะล่วงลงไปได้ง่ายๆเลย
ขนาดไฟหน้ารถก็สว่างมาก
แต่ว่าผมติดในซอยคลองน้อยเนี่ย
อ๋อ
นะคะก็ยังไม่สามารถที่จะมองเห็นพื้นถนนด้านล่างได้ดูสถานการณ์เช้านี้กันหน่อยที่จังหวัดระยองโลกออนไลน์แชร์ภาพระยองน้ำลดลงแล้วแต่บางจุดยังมีน้ำท่วมอยู่จุดนี้คือเส้นทางไปวัดเกาะลอยยังคงมีน้ำท่วมอยู่นะคะคุณผู้ชมน่าจะประมาณ
เข้ามาลึกมากแล้วก็ในขณะนี้ มีเด็กอยู่ 4
30-50 เซนติเมตรรถขับผ่านไปมายังค่อนข้างยากลำบากส่วนอีกจุดหนึ่งระดับน้ำลดลงแล้วนะคะ ตรงบริเวณ ท่าเรือแกลงทางไปท่าเรือแกลงปรากฏว่าน้ำลดแล้วถนนมันพังค่ะเพราะว่าตอนที่น้ำเข้าท่วมเหมือนน้ำมันไหลมาอย่างรวดเร็วมันกัดเซาะเอาพื้นผิวถนนด้านล่างพอถนนพังแล้วการจราจรมันก็ยากต้องมีเจ้าหน้าที่ของแขวงการทางมายืนอำนวยความสะดวกเอาไว้ให้อันนี้เป็นถนนนะเดี๋ยวลองเข้าไปดูในบ้านเรือนของชาวบ้านบริเวณตลาดสำนักทองค่ะหลังจากถูกน้ำเข้าท่วมบ้านของคุณชุติมันแสงอรุณ คุณชุติมันบอกว่าโอ้โหน้ำมันมาแรงมาเร็วมาก ไม่คิดว่าจะท่วมหนักตอนน้ำแรงน้ำท่วมเข้าบ้านตอนแรกๆน่ะน้ำมันมาประมาณหัวเข่าก็บอกคนในบ้านอ้าวยกของขึ้นสู่ที่สูงดีกว่าแล้วบ้านเขาอยู่ริมถนนค่ะ
อืม
เขาก็ไปตะโกนบอกรถบรรทุกรถ10 ล้อขับช้าๆหน่อยขับช้าๆน้ำมันกระแทกเข้าบ้านพูดยังไม่ทันขาดคำรถบรรทุกขับมาคันหนึ่งปรึ้ม น้ำซัดกระจก3 บานแตกเพลงน้ำทะลักเข้าบ้านทรัพย์สินที่อยู่ภายในบ้านที่ขนย้ายขึ้นสู่ที่สูงไม่ทันเปียกน้ำเสียหายฟังเจ๊หน่อยค่ะ
ทีวีร่วงเลยอะครับ
ใช่ใช่
อ๋อ
เนี่ยค่ะพอ สิบล้อวิ่งมาน้ำยันเข้ามาแล้วก็
อืม
ทีวีร่วง
ทีวีก็ร่วงลงมาเลยฮะ
ใช่ ล้มไปหมดเลย
อืม
แม้ว่าตอนนี้ระดับน้ำจะลดลงไปแล้วนะคะแต่ว่ามันมีความเสียหายหลังจากนั้นตามภาพที่เราเห็นก็คือคราบสกปรกข้าวของเครื่องใช้ครัวเรือนที่เสียหายหรือถ้าไม่เสียหายเขาก็ต้องรื้อลงมาแล้วก็มาจัดเรียงมาวางกันใหม่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนี้ทั้งทหารตำรวจอาสาสมัครเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบภัยแล้วนะคะบางจุดเนี่ยต้องตั้งศูนย์บัญชาการสถานการณ์น้ำท่วมตั้งโรงทานตั้งศูนย์รับบริจาคเสื้อผ้าเพื่อเป็นการช่วยเหลือชาวระยองและเช้าวันนี้ยังคงมีฝนตกลงมาอยู่เลยค่ะ
ฝากติดตามข่าวเที่ยงอมรินทร์ทีวีทุกวันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปทาง AMARIN TV HD ช่อง 34 ที่นี่ที่เดียวครับ